ARK Invest มาเปิดขายในประเทศไทยถึง 4 กองเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันว่าแต่ละกองเนี่ยมีความแตกต่างจากกองเดิมที่มาเปิด IPO เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมายังไงนะแล้วนักลงทุนที่สนใจในหุ้นกลุ่มนวัตกรรมนะครับจะเลือกแนวทางการลงทุนยังไง เพราะมีทั้ง 4 กองเลย วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณสุจารีจันทร์สว่าง CEO Wealth Republic ครับ พี่ลีครับ 4 กองที่เพิ่งมาเปิดในประเทศไทยเนี่ยกอง ARK เนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับ แล้วแตกต่างจากกองที่มาเปิดในเดือนตุลาคมที่ผ่านมายังไงเหรอครับ
ค่ะ เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานะคะ มีการเปิดตัวกอง ARK นะคะ ชื่อ ARK Innovation นะคะ ซึ่งกองนั้นเนี่ยเป็นกองแรกเลยที่ ARK เข้ามาเปิดในเมืองไทยนะคะ ที่เป็นลักษณะของเป็นตัว Feeder Fund นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มี หลายๆบลจ.ที่มีการเปิดกอง ARK เหมือนกัน
ครับเพราะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยจากผลตอบแทน
ใช่เพราะว่ากองนั้นได้รับความนิยมนะคะ
ครับ
แล้วก็ การกระจายของกองก็จะอยู่กันหลายๆที่ อย่างที่นักลงทุนอาจจะพอทราบแล้วบ้างนะคะ อย่างเช่นมีธีมเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
อินเทอร์เน็ต ก็อยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
ธีมเกี่ยวกับเรื่องการตัดแต่งพันธุกรรมเรื่อง genomic ก็อยู่อีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
หลายๆธีมของ ARK มันก็มีการกระจายไปหลายๆบลจ.
ครับ ครับ
นะคะ ทีนี้ในส่วนของบลจ.ทหารไทยเนี่ย เขาก็เลยมารวบรวมทุกธีมมาไว้อยู่ที่เดียวกัน
ครับ
นะคะ เพื่อ ความสะดวกของนักลงทุนนะคะ ในการที่เข้ามาเลือกซื้อกองที่เกี่ยวกับนวัตกรรม
ครับ
ตรงที่เดียวไปเลย แล้ว
อืมครับ
ก็จะได้รับความสะดวกน้องเช็ค เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะซื้อกองนู้นแล้วไปที่โน่นไปที่นี่เนี่ย ปัญหาคือคนขายก็อาจจะเปรียบเทียบให้เราไม่ได้ไง
ครับ
ว่าแต่ละอันต่างกันยังไง
ครับ
ค่ะ ทีนี้เราจะมาเล่าคร่าวๆนะคะ ว่าถ้าเป็นธีมแรกเนี่ย มันคือรวมหลายๆนวัตกรรมอยู่ในกองเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้น ซึ่งชื่อว่า ARK Innovation มันก็คือเหมือนเป็นตัวหลัก
ครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะมีซื้อ1กองแล้วได้6นวัตกรรมอยู่ในนั้น เราก็ไปซื้อ ARK Innovation
ครับ
อันนี้คือการอธิบายแบบง่ายๆสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาลงทุนนะคะ
ครับ อืมครับ
แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าใน6ธีมนั้นเนี่ย เรารู้สึกชอบธีมไหนเป็นพิเศษ ตอนนี้มี4ธีมมาให้เลือกแล้ว
ครับ
นะคะ 4ธีมที่มาให้เลือกเนี่ย เดี๋ยวเราจะไล่ทีละธีมเนาะ ว่ามันก็เลยเป็นออกมาเป็น4กอง
ครับ
กองแรกก็คือ กอง Next Generation Internet นะคะ ซึ่งกองนี้ก็คือเอาไปลงในกอง ARK Next Generation Internet ก็คือเป็นธีมที่เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
หลักๆของธีมเขาก็เป็นเรื่องของ Internet of Things Big Data and AI แล้วก็ Streaming แล้วก็ ตัว Streaming Media นะคะ ทีนี้ถ้ามาดูธีมนี้ก็คือชัดเจนอะถ้าเป็น Internet of Things ก็คือตัวอุปกรณ์ทุกอย่าง
ครับ
ที่มีส่วนของ การใช้ AI เข้าไป
อืมครับ
ช่วยในเรื่องของ การสั่งการ ค่ะเหมือนเราจะเปิดทีวี สั่งโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เราใช้คำพูดได้แล้วไง
ครับ
นะคะ มันก็เครื่องไม้เครื่องมืออะไรทุกอย่างที่เรียกว่า Internet of Things มันก็คือเกิดขึ้นมา
ครับ
ตรงนี้แล้วก็เรื่อง Big Data AI ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับธีมนี้ แล้วก็ตัว
ครับ
Streaming Media ก็ดูหนังฟังเพลง
อืม
พวกนี้ค่ะที่เป็นธีมหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นกองนี้มันก็จะรวบรวม
ครับ
เรื่องโลกของอินเทอร์เน็ตทั้งหมดมาไว้ในกองเดียวกันนะคะ
เพราะซึ่งกองนี้มีความน่าสนใจมากเลยเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยผ่านทางมือถือหมดเลยนะครับผ่านทางโทรศัพท์หมดเลย
ใช่ใช่ทุกอย่างเราอยู่บนมือถือ
ครับ
เราจะดูหนังฟังเพลง เราจะทำอะไร เราจะคุยกับใคร จะแชทก็ได้ ซื้อของ
ครับใช่
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกอย่างอยู่บนโลกมือถือเราหมดนะคะ ก็อันนี้คือธีมที่ 1 ธีมที่ 2 ก็คือธีมGenomic Revolution นะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึง Genomic Revolution มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์จะเป็นส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของDNA
ครับ
sequencing กับ gene editing นะคะ
อืมครับ
เรื่องของการตัดแต่งพันธุกรรม เรื่องของเกี่ยวกับ การทำ screening ต่างๆ เกี่ยวกับโรคร้ายแรง หรือว่าการรักษาโรคร้ายแรง
ครับ อืม
โดยมองในเรื่องของระดับยีนนะคะเข้าไปแก้ไขในระดับยีนนะคะ
ครับ ครับ
ก็คงไม่ใช่แค่เรื่องรักษาอย่างเดียวแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็คือมันมีผลถึงเรื่องของการป้องกันด้วย
อืม
นะคะ อันที่ 3ก็คือจะเป็นเรื่องของ
ครับ
FinTech ก็เป็น FinTech Innovation นะคะ ถ้าพูดถึง FinTech Innovation เนี่ย ถ้าใกล้ตัวเราที่สุดก็คือเรื่องกระเป๋าตังค์
ครับ
ใช่ไหมคะก็คือเรียกว่า Digital Wallet
เรื่องเงินสดด้วย ครับ
ค่ะ Digital Wallet นี่มันกำลังเปลี่ยนแปลงโลกของการใช้เงินของเราเนาะเพราะว่าทุกวันนี้นี่คือเรามีอะไรเราก็เก็บตังค์ไปสะสมไว้ที่
ครับ
Wallet
ครับ
นะคะ แล้วก็สังคมที่เรียกว่า cashless society เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
กำลังจะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ต่อไปนี้เราก็คงไม่ต้องถือเงินกันแล้ว
ครับ
Digital Wallet ก็จะเติบโตขึ้นนะคะ แล้วตัว Digital Wallet มันก็จะไม่ได้แค่เป็น Digital Wallet
ครับ
มันจะเป็นlending platform ด้วย
อืม
มันจะขยายขอบเขตของการให้บริการที่มันมากกว่า
ครับ อืม
การที่เราถือเงินสดอาจจะเป็น
เป็นการลดต้นทุนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เราเพราะว่าเขามีฐานลูกค้าแล้วไงน้องเชฟ
ครับครับ
ก็สามารถที่จะเป็น ให้บริการด้านอื่นๆ ขายประกัน หรือว่านำเสนอเรื่อง
อืม
Product การลงทุนให้เรา หรือว่าปล่อยกู้ให้เราด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ เหมือน LINE อ่ะ เหมือน LINE ตอนนี้ก็มี
อืม
LINE Pay เสร็จแล้วก็จะมี
ครับ
LINE ที่แบบว่าปล่อยกู้ให้เรา หรือว่า Alipay ก็อาจจะมีเรื่องปล่อยกู้แล้วก็มีเรื่องของการลงทุน
อืม ครับ
เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ ตัว FinTech ก็จะมีเรื่อง P2P lending เรื่องการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
นะคะ โดยที่ตัดคนกลางออกไปนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ ทุกวันนี้คนขายของกันทางออนไลน์
ใช่ครับ
มันก็จะมีแพลตฟอร์มที่เราไม่ต้องไปซื้อโปรแกรมละ เราสามารถที่จะโหลดแพลตฟอร์ม แล้วก็จ่ายเงิน แล้วเราก็สามารถที่จะค้าขายออนไลน์
อืม
ได้ง่ายขึ้นทั้งออฟไลน์ออนไลน์ก็ได้
ครับ
ตัวระบบมันก็จะมาทำให้การทำงานเรื่องการเก็บเงิน
อืม
เรื่องการบริหารสต็อก
สะดวกสบายมากขึ้น
เรื่องการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า
ครับ
การโฆษณาอะไรต่างๆ มันจะอยู่บนแพลตฟอร์มที่สะดวกสบายเนี่ยมันเรียกว่า
อืม ครับ
customer facing platform นะคะ แล้วมันก็จะมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง FinTech นะคะ เป็นอีกโลกหนึ่งเลย
ครับซึ่งธีมนี้เริ่มจะเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับเป็นธีมที่รู้สึกว่าใกล้ตัวที่สุดเลย
Wallet ใช่ Wallet เขาบอกว่าโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ย
ครับ อืม
อัตราการที่คนเข้ามาสู่ตัว
ครับ
Digital Wallet เนี่ยสูงขึ้นนะคะ แต่ในจีนไม่ต้องพูดถึงในจีนนี่คือเยอะอยู่แล้วเพราะว่าคนจีนก็ไปไหน
ครับ ครับ
อยู่ในเมืองจีนเองหรือว่าเดินทางออกนอกประเทศเองก็ใช้แต่พวก Alipay
ครับ
ใช่ไหมคะ คือเขาคุ้นเคย
ครับ
ของถ้าเมืองไทยก็จะเป็น Rabbit ใช่ไหม True Wallet เราก็เริ่มมีความคุ้นเคยมากขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
กับการใช้ตัว Digital Wallet ตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ธีมที่ 4 เป็นในเรื่องของ Autonomous Technology and Robotics นะคะธีมนี้ก็คือเป็นเรื่องของรถไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
EV นะคะ แล้วก็รถยนต์อัตโนมัติพวกไร้คนขับนะคะ
อืมครับ
แล้วก็มีเรื่อง robotic แล้วก็มีเรื่องของ Space ด้วยนะ เวลาเราจะบินไปดาวอังคารเนี่ย
อืม <chuckles>
<laughs> ก็มันจะมีธีมนี้อยู่ในนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็มีเรื่อง 3D Printing ค่ะ
อืม
ก็มีทั้งหมด 4 กอง
ครับ
ที่ออกมาเสนอขายพร้อมๆกัน ก็คือสรุปว่าความแตกต่างของ 4 กองก็คือเป็นธีมเฉพาะนะคะ
อืม
เป็นแต่ละเรื่องละเรื่องไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่นักลงทุนก็อาจจะมาปรึกษาทาง ผู้ที่เชี่ยวชาญใน
ครับ
เรื่องแต่ละกองเพื่อจะได้เปรียบเทียบว่าเราจะสนใจกองไหนนะคะเป็นพิเศษแล้วก็กองไหนมีความน่าสนใจในการลงทุนมากกว่ากันนะคะในช่วงนี้
ครับ ครับทั้ง4ธีมนี้ก็มีธีมการลงทุนที่ต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าอยากจะมาเจาะลึกว่าแต่ละกองเนี่ยมีโอกาสการเติบโตยังไงแล้วก็มีธีมการลงทุนยังไงบ้างครับเราเริ่มกันที่กองแรกเลยครับกอง
ค่ะ
ARK Next Generation Internet ครับ
ค่ะ กอง ARK Next Generation Internet นะคะธีมหลักของเขาก็เป็นหนึ่งก็คือ Internet of Things และ Big Data นะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือเป็น Streaming Media นะคะ ทีนี้พอเรากลับมาที่ Internet of Things and Big Data เนี่ยก็คือหลักๆที่มาของความน่าสนใจของธีมนี้ก็คือเรื่องของ 5G
ครับครับ
ค่ะ บางคนเขาบอก 5G นี่เริ่มไม่ค่อยทันสมัยแล้ว
อืมเหรอ
บางประเทศเป็น 6G แล้ว
โอ้โฮครับ
ประเทศไทย ค่ะ
ไม่
ก็ยังช้าอยู่เพิ่งมา
5G เพิ่งมาเองครับ
5 ปีค่ะ
ครับ
ก็การมาของ 5G เนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรที่มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
ครับ
ได้มากขึ้นนะคะ ก็คือการสั่งงานด้วยเสียง นะคะ
อืม ครับ
เราจะทำอะไรแล้วก็สั่งงานด้วยเสียง ก็ทำให้การสั่งงานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ อันนี้ค่ะ มันทำให้การทำงานของระบบอัตโนมัติเนี่ยมันทำงานได้ดีมากขึ้น มันมีความ
อืม
แม่นยำรวดเร็วมากขึ้นนะคะ อันที่2ก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่อง AR VR นะคะ
ครับ
ตัว AR VR เนี่ยก็คือถ้าเรา เห็นง่ายๆในโลกประจำวันของเราก็คือทุกวันนี้เราอยู่ ในสถานการณ์โควิด เราจะออกไปพวกไปดูงานนิทรรศการไปดูงานใหญ่ๆมันยาก
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาก็จะมีงานนิทรรศการที่เขาทำเป็นโลกเสมือนจริง
อืม ครับ
ก็เหมือนเราเข้าไปดูในงานได้เลย หรือว่าร้านค้าใหญ่ๆ พวกร้านเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าห้างสรรพสินค้า เขาก็เอาพวกAR VR เข้ามา
อื
ทำให้เรามีความเพลิดเพลินสนุกสนาน
ม ครับ
มากขึ้น
แล้วก็ได้เห็นภาพจริงๆ
โดยที่เรา เห็นภาพจริงเราไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ
ครับ อืมครับ
อันนี้แหละค่ะเป็นการเชื่อมต่อโลกออนไลน์กับออฟไลน์เข้ามาด้วยกัน ทีนี้กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่ม AI เนี่ยเขาบอกจะโตประมาณ 21% ต่อปี
อืม
จนถึงปี 2037 หรือมูลค่ามันนะคะประมาณ
ครับ
30 ล้านดอลลาร์สหรัฐเยอะไหมน้องเช็ค
เยอะครับ <chuckles>
เยอะมากเลย มูลค่า 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐเติบโต
ครับ
21% นะคะ ในส่วน AR VR เนี่ยทาง ARK เขา คาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณ 59% จนถึงปี 2025 นะคะ
ครับ
อันนี้ค่ะคือที่บอกว่ามันเป็นโอกาสของการเติบโตของเทคโนโลยีพวกนี้นะคะ
ครับ
นี้ต่อไปธีมที่2เป็น Streaming Media Streaming Media นี่คือการเติบโตในเรื่องของวิดีโอแล้วก็ music มันมีเรื่องของเกมด้วย
ครับ
ค่ะ มันมีทั้ง3ส่วน ก็คือจะเติบโตมากกว่า 30% ในช่วง 5 ปีข้างหน้า ค่ะ ดูหนังฟังเพลงเกมพวกนี้
ครับ
30% นะคะ แล้วกลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบก็คือพวก สื่อดั้งเดิมพวกเคเบิลทีวี เพราะว่าพอมีอีกอันหนึ่งโตอีกอันมันก็จะด้อยลง
อืมครับ ครับ
อันนี้แหละค่ะมันก็คือจะมา
เพราะว่าต้นทุนก็สูงกว่าด้วย
ต้นทุนสูงต้นทุน production สูง
ครับต้องไปซื้อเคเบิลมา ตอนนี้ดูได้ในผ่านทางมือถือเลยครับ
ใช่ เราดูมือถือ แล้วก็เราตอนนี้เราเล่นเกมก็บนมือถือได้
ครับ
ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ทุกอย่าง all in one อยู่ในนี้ จะดู
ครับ
ซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ฝรั่ง ซีรีส์อะไร ฟังเพลงทั้งโลกก็อยู่ในมือถือเรานะคะ
ครับ
ก็เป็นทั้ง Spotify
ครับ
Netflix นะคะ ก็เป็น
ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการลงทุนเพราะว่ามีอัตราการเติบโตที่สูงด้วย
สูงมากก็คือ 30% ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นธีมที่ 1 นะคะ
ครับ
เรียกว่า ARK Next Generation Internet ค่ะ
แล้วมาว่ากันในธีมที่2นะครับ ARK Genomic Revolution ครับมีความน่าสนใจยังไงและมีโอกาสการเติบโตยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้า ARK Genomic Revolution ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็มี
ครับ
2 เรื่องหลักๆของธีมนี้นะคะ ที่น่าสนใจก็คือธีมแรกก็คือ DNA sequencing ธีมที่ 2 ก็คือ gene editing นะคะ
อืมครับ
ทีนี้เรามาคุยกันที่ธีมแรกก่อนนะคะ
ครับ
ตัว DNA sequencing ก็คือการถอดรหัส พันธุกรรมทำให้เรารู้ว่า มีโรคอะไรที่มากับพันธุกรรมของเราแล้วแฝงเข้ามาอยู่ในตัวเรา
อืม เราก็เอาออกไปใช่ไหมครับ <chuckles>
เราก็ได้เอาออกไปสกัดมันได้เลย
ครับ
เช่นพวกมะเร็งเบาหวาน แล้วก็
อืมครับ
ตอนนี้เขาบอกเทคโนโลยีเนี่ยมันเขาบอกว่ามันความเร็วในการถอดรหัสพันธุกรรมมันจะถูกลง
อืมครับ
นะคะ คือมีเรื่องของ speed ด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องต้นทุนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อัตราที่คนเราจะได้มีโอกาสเข้าไปใช้บริการมันก็เยอะขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะทำเรื่องพวกนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เงินเยอะ
อืม ครับครับ อืมครับ
แต่ถ้ามันเทคโนโลยีมันถูกลงนี่ก็หมายความว่า
อืม
คนทั่วๆไปอย่างเราก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงบริการพวกนี้ได้ค่ะ
ก็สามารถเข้าถึงได้ใช่ไหมครับ
ทีนี้เทคโนโลยีเรื่องการถอดรหัสแบบใหม่เนี่ยการที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งหมายถึงความรวดเร็วและความถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถตรวจพบโรคมะเร็งในเด็กได้
ครับ
ไม่งั้นไม่ต้องไปนั่งรอจนเป็นผู้ใหญ่หรือว่ามาเจอภายหลังนะคะแล้วก็
อืม อืม ครับครับ
โรคเกี่ยวกับระบบประสาท ทีนี้การเติบโตของกลุ่มนี้ก็ประมาณ 82% ต่อปีนะคะ ในปี 2025 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตก็ค่อนข้างสูงเนาะ
ครับ สูงครับ <chuckles>
สูงมากเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ 82% เลย อันที่ 2 ก็คือในเรื่องของ Gene Editing เป็นเรื่องของการตัดต่อ ก็คือเป็นการของเรื่องของการรักษาโรคร้ายแรงต่างๆนะคะ
ครับ
เมื่อกี้เป็นเรื่องของการ screening เนาะ
ครับครับ
แต่ถ้าเป็น Gene Editing เรื่องของการตัดออกไปเลย ตัดแล้วก็ต่อใหม่เลย
อืม
ก็เป็นเกี่ยวกับการรักษาโรคทางพันธุกรรม หรือโรคร้ายแรงต่างๆ เช่น โรคเม็ดเลือดผิดปกติ โรคเบาหวาน กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ก็ทำให้การรักษาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพหายเลย
ครับอืม
มันไม่ต้องไปใช้คีโมแล้ว
ครับครับ
ใช่ไหม คือตัดออกไปเลย ก็ ในเรื่องนี้มันก็ต่อยอดไปเรื่องในอุตสาหกรรมอื่นๆได้ เช่นเกษตรอาหารปศุสัตว์ด้วย
อืมครับ
นะคะ เรื่องการตัดต่อพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ตอนนี้เรามีพืชพันธุ์อะไรใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็มี อะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นก็เป็นเทคโนโลยีนี่แหละที่เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มในเรื่องของการ
ครับ
ในภาคการเกษตรให้เราด้วย
แล้วมาว่ากันในธีมที่3นะครับใน ARK FinTech Innovation ครับมีความน่าสนใจยังไงบ้างเหรอครับ
ค่ะ ถ้าเป็น FinTech เนี่ยพระเอกของเขาก็จะเป็น Digital Wallet นะคะ
ครับ
แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเป็น Peer to Peer Lending นะคะ อันที่ 3 คือ Customer Facing Platform นะคะ ก็อันแรกกลับมาอันแรกก่อนคือ Digital Wallet ก็คือตัวกระเป๋าเงิน
ครับ
ตัวกระเป๋าเงินนี่เขาบอกว่ามันการเติบโตมันก้าวกระโดดมากเลยนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็คือเดิมนี่เราเก็บเงินเราจะเก็บไว้ที่แบงก์
ครับ
นะคะ ทีนี้หลังจากที่มันมี Digital Wallet เนี่ย คนก็นิยมเก็บเงินแทนที่จะไปเก็บเงินไว้ที่ธนาคาร ก็เก็บเงินไว้ที่ Digital Wallet นะคะใน
ครับ
เรื่องของการซื้อขายอะไรที่เกี่ยวออนไลน์ที่เราไปใช้บริการน่ะ เขามันความสะดวกในเรื่องของการจ่ายเงินทำให้คนไปเก็บเงินไว้ที่กระเป๋าตังค์พวกนั้นเยอะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัว Digital Wallet ก็คือมันต่อยอดไปเกี่ยวกับธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องได้เช่นการปล่อยกู้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็การแนะนำในเรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเงิน
ครับ ครับ
นะคะ เรื่องการลงทุนต่างๆ หรือแม้แต่การขายประกันนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะ ต่อยอดในตัวแพลตฟอร์มอันนั้นให้
ครับ ดีเลยครับ
มีบริการครบอยู่ในนั้นเลยเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีครบอยู่ในนั้นเลยต่อไปนี้เราหนีไปไหนไม่ได้ละ
ครับครับ ครับ
มีคนมาขาย ของจนถึง
<chuckles>
ในตรงหน้าจอเราเลยนะคะ
ครับ
ทุกอย่างอยู่บนมือถือเราหมดแล้วนะคะ
ครับ เพราะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเนี่ยส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันให้สะดวกสบายมากขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ ก็มูลค่าการตลาดของ Digital Wallet ในปี 2025 เนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ที่ 4.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
อืม
อันนี้เป็นตัวเลขที่ทาง
ครับ
Research ของทาง ARK เขาให้ตัวเลขไว้นะคะ 4.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
อืม ครับครับ เพราะว่าใครจะไม่ใช้เพราะว่ามันสะดวกสบายกว่าเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ อัตราการเติบโตมันสูงมาก อันที่สองคือ peer to peer lending
ครับ
ก็คือการกู้ยืมกันโดยตรง ค่ะ คือเดิมเนี่ยเรากู้โดยการไปหาสถาบันการเงิน
ครับผ่านตัวกลาง
ผ่านตัวกลางก็คือสถาบันการเงิน
ครับ
ทีนี้พอมันมีแพลตฟอร์มการกู้มันก็จะง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็เรื่องเรียกว่าเครดิต เรื่อง credit score การตรวจสอบวินัยทางการเงิน การรับเงินจ่ายเงินอะไรพวกนี้มันสามารถตรวจสอบพฤติกรรมเราจาก
ครับ
ตัวเลขที่เราโชว์อยู่ในตัวระบบเราเลย
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นการเรื่องของ credit scoring มันจะเร็วขึ้นรวดเร็วมีประสิทธิภาพลดเวลาค่ะทำให้การกู้ยืมมันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นต้นทุนการกู้ยืมก็จะถูกลงนะคะ
อืมแล้วก็ลดเวลาใช่ ครับ ครับ ครับ
ในส่วนตรงนี้โอกาสเติบโตอยู่ในระดับ 30%ต่อปี
อืม
นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงพอสมควรนะคะ
ครับ
อันที่ 3 เป็นเรื่อง customer facing platform ก็คือเป็นในเรื่องของการขายอุปกรณ์ที่สามารถแปลงคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือเป็นแคชเชียร์ส่วนตัว
อื ม
เพราะว่าเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มของการค้าขาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยทุกวันนี้เราจะต้องมีระบบทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน
อืม ครับครับ
ในการดูแลจัดการตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาลูกค้ารับเงินจ่ายเงิน หรือว่า
ครับ
บริการหลังการขายต่างๆ พวกนี้ เราก็จะมีการสร้างระบบที่เป็นแพลตฟอร์มที่มี สร้างร้านค้าออนไลน์ส่วนตัวของเราได้ แล้วก็เชื่อมต่อโลกออนไลน์กับออฟไลน์ให้เราได้
ครับ
อันนี้ทำให้การค้าขายมันคล่องขึ้นเนาะ
อืมครับ
มันก็จะช่วยเรื่องรายเล็กรายน้อยนะใช่พ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วยพ่อค้าแม่ค้า <chuckles> ครับ ที่ไม่ต้องไปจ้างทำแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองนะครับอืมดีเลย
ใช่ค่ะเราก็สามารถใช้แพลตฟอร์ม
ครับ
ที่เรียกว่าเป็น customer facing platform ได้ก็ ธุรกิจที่เกี่ยวกับค้าปลีกเนี่ยค่ะ คือทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นผู้ค้ารายเล็กแล้วเราจะไปสู้กับอาลีบาบาเราจะไปสู้กับ Shopee
อืม ครับ
พวกนี้เนี่ยก็คงยากอยู่เนาะ
ยากเลยครับอืม
เพราะว่าเราไม่มีแพลตฟอร์ม แต่ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยค่ะ
แล้วก็มาถึงธีมที่4ครับธีมสุดท้ายของ ARK Autonomous Technology and Robotics ครับ มีความน่าสนใจยังไงบ้างล่ะครับ
ค่ะ ธีมนี้จริงส่วนตัว ก็ชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นธีมรถไฟฟ้า
ครับ
รถไร้คนขับนะคะ
ครับ
ก็แล้วก็มีเรื่องของ 3D Printing เป็นธีม 3 ธีมหลัก คือถ้าตัว EV คือรถยนต์ไฟฟ้านี่เราทราบอยู่แล้วว่า ตอนนี้มี Tesla มีค่ายของจีนนะคะ
ครับ
ที่ ผลิตออกมาแล้วนะคะ
ของจีนนี่ก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าแซงพวก Mercedes-Benz แล้วก็ BM แล้วตลาด
โอ้ตอนนี้ Market Cap เขาเป็นอันดับ
มูลค่าตลาดครับ
4 อันดับ 5 แล้วนะ
ครับ
บริษัท
เทรนด์มาจริงๆ
NIO ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้แซงค่ายรถที่ค่ายดั้งเดิมไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่า Market Cap ของบริษัทพวกนี้โตขึ้นมามาก แล้วก็
ครับ
ราคารถไฟฟ้าตอนนี้เขาบอกว่าทำให้มันถูกลงได้นะ
อืมครับ
โดยที่เขาทำเป็นลักษณะที่ว่าขายแต่ตัวรถ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นลักษณะของการเช่าเป็นรายเดือน
อืม
มันเลยทำให้มันเบาลงไงทำให้การตัดสินใจซื้อรถมันง่ายขึ้น
ครับ อืมครับ
แล้วก็ ของจีนนี่เขามีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
แทนที่เราจะชาร์จแบตเตอรี่ซึ่งใช้เวลา 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือว่าอาจจะถึง 4 ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในไม่เกิน 3-5 นาที
อ๋อเป็นใช้เป็นการเปลี่ยนเอาแทนที่จะชาร์จอืมแล้วก็ลดเวลามาตั้งเยอะครับ
เปลี่ยนเลยใช่ แทนที่จะชาร์จ ก็มีระยะเวลาก็เท่ากับเราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มไง
ครับ
เพราะเวลาเราขับรถเข้าไปปั๊มมันก็ประมาณ 3-5 นาทีนั่นแหละ
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็เลยใช้วิธีการเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแบตเตอรี่แทนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทางจีนเขาเลือกใช้อยู่นะคะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจ แล้วก็มีการปรับราคาให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นเดิมเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องซื้อที่ประมาณล้านเศษ
อืม
ล้านอาจจะ1.3 ล้านถึง1.5 ล้านแต่พอเราตัดเรื่องเอาตัวแบตเตอรี่ออกไปเป็นเรื่องของการเช่าเนี่ย ราคามันก็อาจจะเป็นล้านต้นๆ มันก็เริ่มถูกลงและทีนี้ตัวเทคโนโลยีเรื่องแบตเตอรี่เนี่ย
อืม ครับ
มันกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะถ้าถึงจุดหนึ่งที่เขาพัฒนาไปถึงระดับที่มันเสถียรแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเกิดการนำมาใช้ให้มันทั่วถึงมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ราคามันจะถูกลง
เมื่อราคาถูกลงคนก็สามารถเข้าถึงได้มากขึ้นตลาดก็สามารถโตขึ้นด้วย
เข้าถึงใช้รถ ใช่
และยังช่วยลดฝุ่นด้วย
ตลาด ลดฝุ่นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
ทีนี้การเติบโตเนี่ยมันพอๆกับตัว genomic เลยนะคะเขาคาดการณ์ไว้ที่ระดับ
อืม
82%
โอ้โฮครับ
ค่ะ จนถึงปี 2025 ธีมนี้น่าจะมาไวไหมน้องเช็ค
ครับ
ถ้าเทียบดูแล้วเหมือนกับจะมาไวนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า
ครับ
มันผ่านขั้นตอนการทดลองไปแล้วแล้วมันมีการผลิตล็อตต้นๆไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่ามันเหลืออีกนิดนึงในเรื่องของประสิทธิภาพและราคา
ครับ ครับ
ที่มันอาจจะแบบคนที่รออยู่ตรงนี้อาจจะ
อืม
ถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่มันได้ผ่านทั้งสองอย่างปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันน่าจะ demand มันน่าจะสูงมาก
เชคก็คิดว่ามาครับเพราะว่าประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐกับประเทศจีนเนี่ยก็มีนโยบายสนับสนุนเรื่องพลังงานสะอาดด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นมันจะมาเร็ว
ครับ
แล้วก็ประเทศจีนนี่คือประชากรเยอะไงคะ
ครับ <chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเขาผลิตไม่ทันนะเหมือนวัคซีนตอนเนี้ย
ครับ <chuckles> ตลาดโตแน่ ครับ
แค่ผลิตแล้วก็ฉีดให้คนในประเทศยังไม่ทันเลย เพราะว่าประชากรเยอะ
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าก็คงลักษณะเดียวกันนะ
ครับ
แค่ผลิตแล้วก็ให้ทันขายในประเทศในช่วงแรกๆก็คงไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องการส่งออกแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ยิ่งถ้าราคามันถูกด้วยเนาะ
แต่กองนี้ก็ไม่ใช่มีแค่ธีมเดียวยังมีธีม
มีอีก2 ธีมค่ะ
มีอีกสองธีมด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือ Autonomous Ride Hailing อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ไร้คนขับนะคะ
โอ้ ครับ
ไร้คนขับก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่น่าตื่นเต้นก็คือ เราอีกหน่อยเราก็ไม่ต้องขับรถเองแล้ว
ครับ
เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ ตัวระบบมันก็พาเราไปนู่นไปนี่ได้ แล้วในเรื่องของแท็กซี่ด้วย มันไม่ใช่แค่รถยนต์ส่วนตัวนะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่อง Robo Taxi Network ก็คือเขาจะเอาประโยชน์ของตัว AI กับแบตเตอรี่มา ซึ่งทำให้ลดอุบัติเหตุ แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะตัวแท็กซี่อัตโนมัติเนี่ยทำให้การไปไหนมาไหนของเราคงจะง่ายขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็คนอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อรถเองแล้วใช่ไหม ถ้ามันมีรถที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วเราก็ไม่เหนื่อยด้วยค่ะ
อืม
อันนี้
ครับ
น่าสนับสนุนมากเลยค่ะ แล้วก็มันก็มีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งก็คือการส่งของด้วยโดรนนะคะ
อืม
คือการส่งของด้วยโดรนเนี่ยเขาบอกว่าต่อไปเนี่ย
ครับ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยจะส่งของด้วยโดรนมากขึ้น
อืม
ซึ่งตอนนี้สัดส่วนของการที่ส่งของด้วยโดรนเนี่ยคงไม่ได้เยอะยังไม่ได้เยอะมาก
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งที่เทคโนโลยีมันสามารถที่จะ ทำให้การ ทำงานมันมีประสิทธิภาพและต้นทุนถูกลงเนี่ย การใช้โดรนเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะเป็น2ใน3ของการส่งของของธุรกิจอีคอมเมิร์ซเลย
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วก็ตัว Robo Taxi เนี่ยจะสร้างกำไรประมาณ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ประมาณปีละ 1 ล้านล้าน
ครับ
คือตัวเลขแต่ละอย่างนี่คือเราฟังแล้วแบบตัวเลขมันเยอะหมดเลยไม่ว่าเป็นเรื่องของการเติบโต
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขที่เป็นตัวเงินนะคะ ที่มันจะโอกาสในการสร้างรายได้นะคะ อันที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของ 3D Printing เป็นนวัตกรรมช่วยให้การผลิตเนี่ย เป็นธุรกิจแบบใหม่ๆ ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ในเรื่องของการผลิตให้ชิ้นงานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ลดความสูญเสียการผลิตนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ เขาคาดการณ์ว่า มันจะขยายไปในสินค้าอุปโภคบริโภคมากขึ้น เท่ากับว่า มันจะมีการเติบโตค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันในส่วนของ 3D Printing ผลตอบแทน